ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณสายป่านค่ะหรือป่านศรีนะคะ จากเพจ SPSaypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่อง Product ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นessence water ที่เราเมาส์ค้างกันเอาไว้นะคะ คือแบบว่าป่านติดเอาไว้ในเพจ แล้วก็แบบเฮ้ยมันใช้ดีจนแบบว่าเราอยากที่จะเมาท์มอยนะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ vichy idealia นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ป่านกับเพื่อนๆเรียกกันว่าน้องวีชมพูนะคะ ซึ่งน้องวีชมพูเนี่ยตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น essence water นะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นน้ำตบนะคะ เป็น pre serum ก่อนที่เราจะเอาไว้ลงพวกเซรั่มหรือว่าลงครีมนะคะนี้นะคะป่านเอาไปใช้กับตัว whitening ที่ใช้อยู่นะคะเรารู้สึกว่า whitening เนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นเยอะมาก คือแบบว่ากระเกิดนะคะ คือแบบจางลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งแบบตัวนี้เนี่ยป่านก็เลยอยากเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ตัวนี้เนี่ยแบรนด์ส่งมาให้ test นะคะ ซึ่งแบบว่าตอนแรกเนี่ยคือมีมิรักแฟนเพจเนี่ยมาเมาท์มอยให้ฟังว่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วแบบว่าใช้ตัวที่เราแบบรีวิวไปอ่ะแล้วเขาแพ้หมดเลยอ่ะเราก็เลยแบบว่าเอ้ยตัวนี้นะคะเป็น product ที่แบบว่าเป็นเวชสำอางนะคะซึ่งแบบว่ามันเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย คือแบบเขาเขียนว่า test on Asian นะคะ sensitive skin นะคะ และตัวนี้ paraben free นะคะ ก็คือสำหรับคนที่แบบแพ้พวกสารกันเสียนะคะ ก็คือจะใช้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหอมมานิดนึง แต่ก็คือแบบมีแบบน้อยมากนะคะ ซึ่งแบบว่าตัวนี้ปันใช้มา 30 วันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าดีอะกระเกิดนะคะ ก็คือแบบคือป่านอาจจะมีกระตรงช่วงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเราใช้ตัว whitening ไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันก็ช่วยในส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหมือนกับแบบว่ามันไม่ได้ช่วยทั้งหมด ก็คือแบบเหมือนออกฤทธิ์มันแบบก้ำๆกึ่งๆนะคะ แต่พอได้ตัวนี้เข้ามานะ มันก็เหมือนกับแบบว่าทำให้ whitening นะคะ มันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะป่าน ส่วนผสมที่น่าสนใจของ product นี้นะคะ ก็คือจะเป็น hyaluronic acid นะคะ แล้วก็มีอะดีโนซีนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะทำให้แบบว่าเกี่ยวกับพวกแบบอย่างป่านเนี่ยแบบเป็นคนนอนดึกใช่ไหมเหมือนจะแบบว่าคอยแบบว่าฟื้นฟูผิวนะคะกระชับรูขุมขนนะ แล้วก็แบบว่าเหมือนกับปลุกผิวให้แบบว่ามันหายเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบปลุกผิวให้มันดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิว glow กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ทำให้ เซรั่มหรือว่าครีมเนี่ยที่เราใช้เนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะนี้นะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็คือเราจะเทใส่มือนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำใสๆใช้ตบก่อนที่จะลงครีมหรือว่าเซรั่มที่เราใช้นะคะ ก็ มันก็มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวป่านเนี่ยป่านไม่แพ้นะคะ แล้วก็เขาก็แบบเหมือนทดสอบอาการแพ้กับคนที่แบบเป็น Asian skin ก็คือเป็นคนที่ผิวสำหรับคนเอเชียนะคะ ก็คือแบบคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะคือป่านค่อนข้างที่จะปลื้มปิ่มนะคะ แล้วก็โอเคกับนางวีชมพูตัวนี้มากเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครลองใช้แล้วโอเค ใช้ดีเหมือนที่ป่านใช้นะคะรบกวนมาเมาท์มอยกันอีกทีนะคะหวังว่าจะชอบนะคะ product ตัวนี้นะคะ อย่างที่ป่านชอบนะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าป่านจะเมาท์มอยอะไรวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ